ยอดกุ๊กบุกแดนเซียนบทที่2หนุ่มหล่อน้ำใจงามผู้มั่งคั่งโฮมยอดกุ๊กบุกแดนเซียนบทที่2หนุ่มหล่อน้ำใจงามผู้มั่งคั่งบทที่2หนุ่มหล่อน้ำใจงามผู้มั่งคั่งมอดวินเจอมอดวินเจอเป็นหนึ่งในสามผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งแห่งสำนักหลานเทียนและเป็นศิษย์สายตรงของท่านปรมาจารย์เล่อเหอในขณะเดียวกันเขายังเป็นบุตรบุญธรรมของเจ้าสำนักอีกด้วยแม้จะเป็นเพียงบุตรบุญธรรมแต่ก็ถูกปฏิบัติเหมือนดังลูกในไส้ฮูหยินเจ้าสำนักรักเขาดุจดั่งแก้วตาดวงใจมอดวินเจอไม่เพียงแค่มีภูมิหลังที่แข็งแกร่งเท่านั้นเขายังมีพรสวรรค์เป็นเลิศสามารถสร้างรากฐานลมปราณได้สำเร็จตั้งแต่อายุ 15 ทั้งยังเป็นผู้บำเพ็ญที่อายุน้อยที่สุดแห่งแดนเซียนที่ทำได้อีกด้วยเป็นเรื่องจริงหรือนี่อาหารของสำนักสายในมิอาจทำให้ปรมาจารย์เล่อเหอพอใจได้จริงหรือเช่น ก็หมายความว่าโอกาสรวยของพวกเรามาถึงแล้วสิถูกต้องข้าได้ยินคนสำนักสายในพูดกันว่าศิษย์พี่โมใจกว้างยิ่งนักข่าวมดวินเจอปรากฏตัวขึ้นที่ตลาดนอกสำนักเพราะมาหาซื้ออาหารให้ปรมาจารย์เล่อเหอผู้ตะกละตะกลามและมีชื่อเสียงที่สุดแห่งสำนักหลานเทียนแพร่สะพัดไปทั่วบรรดาผู้คนที่มุงดูต่างแยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็วหลิงเยเวรู้สึกมึนงงอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็มั่นใจว่าคนตรงหน้าเป็นกุญแจสำคัญที่ชี้ขาดว่าวันนี้นางจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ต้องรออีกสักพักกว่าเนื้อย่างจะสุกได้ที่ท่านคงกระหายน้ำแล้วเป็นแน่หลิงเยเว่ยิ้มอย่างประจบสอพลอมือข้างหนึ่งพลิกเนื้อแกะย่างบนตะแกรงมืออีกข้างเอื้อมไปหยิบแก้วน้ำแตงโมในตะกร้าใบเล็กนี่คือน้ำผลไม้อร่อยยิ่งนักมอดวินเจอรับแก้วมาด้วยความฉงนแก้วไผ่ใบนั้นมีความเย็นเล็กน้อยทันทีที่เปิดฝาดูเขาก็หันไปมองด้านหลังหลิงเยเว่ไม่ได้นี่มันเลือดไม่ใช่หรืออ๋อเป็นเลือดรสหวานกลิ่นผลไม้นี่เองเมื่อสบตากับสายตารู้ทันของมอดวินเจอเช่นนี้รอยยิ้มประจบสอพลอของหลิงเยเว่พลันประหม่าเล็กน้อยมอดวินเจอเอาฝาปิดแก้วนำแก้วไผ่เก็บไว้ในแหวนมิติก่อนจะพึมพำเสียงเบาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ความรู้สึกท่านอาจารย์คงจะชอบจากนั้นเขาก็ยื่นหินวิญญาณให้หลิงเยเว่ไปหนึ่งถุงหลิงเยเว่เปิดถุงหินวิญญาณด้วยความตื่นเต้นสลับกับความคาดหวังในใจแสงอันสุกสกาวของหินวิญญาณนั้นพลันกระทบตานางรู้สึกราวกับตนต้องตาบอดเพราะจ้องมองแสงดังกล่าวจุลภาคอย่างน้อยในถุงนี้ต้องมีหินวิญญาณมากกว่า20ก้อนเป็นแน่มันคือหินวิญญาณเชียวนะซ้ำยังเป็นหินวิญญาณ20กว่าก้อนอีกด้วยภารกิจสำเร็จรางวัลที่ได้รับคือค่าพลังวิญญาณ100แต้มหักค่าพลังวิญญาณที่ติดค้างไป30แต้มเหลือค่าพลังวิญญาณ70แต้มอายุขัยคงเหลือ10วันน้ำเสียงอันไพเราะสนองหูของระบบที่คำนวณรางวัลทำให้หลิงเยเว่ พึงพอใจเป็นอย่างมาก หากภารกิจสำเร็จ นั่นไม่เพียงทำให้นางมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เท่านั้น แต่ค่าพลังวิญญาณที่ได้รับมายังสามารถนำไปซื้อสินค้าในร้านค้าระบบได้อีกด้วย ในนั้นนอกจากจะมีวัตถุดิบมากมายหลายชนิดแล้ว ยังมีเครื่องเทศ เครื่องปรุงรส เครื่องครัว รวมไปถึงเคล็ดวิชายาลูกกลอนศาสตราวุธ ยันแผ่นค่ายกล อาวุธแม้แต่ของที่คิดไม่ถึง ล้วนแต่มีทั้งสิ้น เงื่อนไขแรกคือ ต้องมีค่าพลังวิญญาณก่อน หลิงเยเว่จับถุงบรรจุหินวิญญาณขึ้นมาแนบหน้า และถูถ่ายไปมา จังหวะนี้เองที่โมดวินเจอคล้ายตกหลุม พลางให้สีหน้า และท่าทางอันลุ่มหลงมัวเมาของนาง ศิษย์สำนักสาย นอกลำบากยาก เข็นถึงขั้นนี้เลย หรือเมื่อหลิงเยเว่เรียกสติตนเอง กลับมาได้ก็สังเกต เห็นมอสวินเจอยืน ตรงหน้าตะแกรงย่างด้วยสีหน้าสับสนยากจะอธิบาย นางจับถุงหินวิญญาณแน่นโดยสัญชาตญาณก่อนกล่าวอย่างระมัดระวังว่า ท่านคงไม่คิดเปลี่ยนใจกลับคำหรอกกระมัง เนื้อก็ย่างแล้ว เปลี่ยนใจไม่ได้เป็นอันขาด มอสวินเจอเก็บสีหน้านั้นทันที ส่ายหน้าปฏิเสธ แม้ว่า เมื่อครู่เขามีความคิดเช่นนั้นจริงก็อำหลิงเยเว่แอบโล่งใจ ถุงหินวิญญาณนี่ให้ข้าใช่หรือไม่ โมดวินเจอพยักหน้า หลิงเยเว่ได้รับการยืนยันเช่นนี้ก็ดีใจ ยิ้มจนหน้าบิดเบี้ยว ปากแทบจะฉีกถึงหู นางยังไม่เคยมีถุงเก็บของเช่นนี้มาก่อนเลย ชายหนุ่มผู้นี้ รูปก็งาม และยังจิตใจดีอีก หลิงเยเว่ยิ่งมองมอดวินเจอ ก็ยิ่งชอบ นางหยิบน้ำแตงโมแก้วสุดท้าย ออกมายัดใส่มือเขาด้วยความยินดี จากนั้นก็หันไปย่างเนื้ออย่างตั้งอกตั้งใจ ต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้ให้อยู่หมัด และต้องสร้างความประทับใจต่อผู้มีพระคุณผู้นี้ที่ต่อชีวิตให้นางด้วย เนื้อแกะย่างอังไฟถ่าน เป็นหนึ่งในปิ้งย่างชั้นเลิศ ชั่วพริบตาเดียวกลิ่นหอมกรุ่น ก็โชยฟุ้งไปทั่วทุกอนู ท่านกินก่อนสิ ข้าจะย่างเพิ่มให้ท่านอีกหลายๆไม้เลย หลิงเยเว่ยื่นเนื้อแกะย่าง20 ไม้ที่เสร็จแล้วให้กับโมดวินเจอ จากนั้นจึงนำเนื้อแกะสดที่เหลือในตะกร้าออกมา ตั้งใจจะย่างให้หมด อย่างไรเสียชายหนุ่มผู้นี้ก็ให้หินวิญญาณนางมามากเกินไปจริงๆ จะให้เนื้อย่าง20 ไม้กับน้ำแตงโม2 แก้ว ก็ดูไม่สมเหตุสมผลเท่าใดนัก โมดวินเจอขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาไม่ได้อยากยืนกินเนื้อย่างในตลาดที่มีผู้คนมากมาย เดินไปมาเช่นนี้ แต่ความหอมของเนื้อย่างช่างหอมหวนเกินไปจริงๆ มันส่งกลิ่นโชยเข้าจมูกเขาอย่างมิอาจปฏิเสธได้ เพราะมีอาจารย์ที่มีความทะเยอทะยานในการกินอย่างยิ่ง เขาจึงไม่อาจหลีกเลี่ยงนิสัยเหล่านั้นมาได้ การกินเนื้อย่างในตลาดสักไม้คงไม่ใช่เรื่องแปลกอันใดกระมัง มันเป็นเรื่องปกติ มอดวินจะปลอบใจตัวเอง ก่อนจะหยิบเนื้อย่างออกมาไม้หนึ่ง และชิมมันอย่างระมัดระวัง ทันทีที่เนื้อย่างเข้าปาก มันช่างหอมเกรียมนุ่ม และยังมีความเผ็ดเล็กน้อย ยิ่งเคี้ยวก็ยิ่งหอม อร่อยกว่าที่จินตนาการเอาไว้มาก วัตถุดิบธรรมดาทั่วไปทำให้รสชาติอร่อยได้ ถึงเพียงนี้เชียว หรือเมื่อหมดวินเจอกินหมดไปไม้หนึ่ง ก็รู้สึกเผ็ดขึ้นมา จึงลังเลว่าจะดื่มน้ำผลไม้ที่เหมือนเลือดนี้ ดีหรือไม่ ทันทีที่รสชาติหวานเย็นไหลเข้าสู่ลำคอ มันไม่เพียงแต่บรรเทาความเผ็ดได้เท่านั้น แม้แต่กลิ่นเนื้อที่อยู่ในปากตอนนี้ ก็ถูกความหอมของผลไม้เข้ามาแทนที่ด้วย อร่อย หรือไม่ หลิงเยว่เอ่ยถาม ด้วยความคาดหวัง อึงมดวินเจอพยักหน้าอย่างสำรวมเลือด นี่รสชาติไม่เลวเลย หลิงเยว่ได้ยิน เช่น นี้ จึงพูดไม่ออก นางหมดคำจะพูดแล้ว มดวินเจอนำเนื้อย่าง และน้ำผลไม้ ที่เหลือเก็บไว้ในแหวนมิติ รอกลับไปแล้วค่อยชิมต่อ เก็บเสร็จ จึงหันหลังเดินไปที่ร้านขายผลไม้เคลือบน้ำตาลข้างๆ เห็นพ่อค้าตะโกนขายของอยู่เสียงดังก้อง ข้าเอาผลไม้ เคลือบน้ำตาล20 ไม้ พ่อค้าผู้นั้น รับถุงหินวิญญาณ ถุงเล็ก มาอย่างดีอกดีใจจนน้ำตาไหล ไม่เสียแรงที่อุดแอบสาตะโกนขายของเสียงดัง มอดวินเจอเดิน ผ่านร้านไหน ก็ซื้อของร้านนั้น มาตลอดทาง จับจ่ายได้อย่างฟุ่มเฟือย สมกับฉายากระเป๋าเงินแห่งสำนักหลานเทียนจริงๆ เมื่อพ่อค้าขายหมั่นโถเห็นผู้มั่งคั่งเช่นนี้ ก็รีบเสนอหน้าฉีกยิ้มกว้างออกมาทันที มอดวินเจอจะควักถุงหินวิญญาณออกมา แต่กลับพบว่าเขาใช้หินวิญญาณระดับล่างไปจนหมดแล้ว วันนี้พอแค่นี้ก็แล้วกัน หากท่านอาจารย์เห็นของกินมากมาย เช่นนี้คงต้องดีใจมากเป็นแน่ พ่อค้าหมั่นโถมองดูมอสวินเจอเดินออกไปไกลเรื่อยๆ ก็รู้สึกผิดหวัง จนแทบจะส่งเสียงร่ำไห้ออกมา มอสวินเจอเดินกลับมาที่หน้าร้านหลิงเยเว นางเก็บร้าน แล้วยืนถือถุงกระดาษที่มีไม้เสียบเนื้อแกะย่างอยู่ในอ้อมอกรอเขาอยู่ หลิงเยเว ยื่นถุงกระดาษให้มอสวินเจอ ก่อนจะโบกมือลาเขาด้วยรอยยิ้มสดใส มอสวินเจอพยักหน้า ยืนส่งหลิงเยเว เดินออกไปจากตลาดอย่างปลอดภัย ก่อนจะเรียกกระบี่ของตนเองออกมา และอันตรธานไปอย่างรวดเร็วเหล่าบรรดาพ่อค้าที่ไม่ได้ถูกเขาอุดหนุนต่างพากันกุมขมับนั่งร้องไห้ ศิษย์ข้าข้าได้ยินว่าเจ้าไปทำความดีที่สำนักสายนอกมาอย่างนั้น หรือเมื่อปรมาจารย์เล่อเหอเห็นชายหนุ่ม เดินเข้ามา จู่ๆเส้นเลือดที่ขมับสองข้างก็กระตุก ท่านอาจารย์ให้ข้าไปหาอาหารมาให้ไม่ใช่ หรือโมดวินเจอเอาอาหารกองใหญ่ออกมาจากแหวนมิติด้วยท่าทางนิ่งสงบ สีหน้าของเล่อเหอไม่ค่อยจะดีนัก ปรมาจารย์กระบี่อันดับหนึ่งผู้สง่าผ่าเผยแห่งโลกบำเพ็ญเซียนตกต่ำถึงขั้นต้องกินอาหารของมนุษย์สามัญธรรมดาแล้วอย่างนั้น หรือท่านอาจารย์ เนื้อย่างกับน้ำผลไม้นี่รสชาติไม่เลวเลย ศิษย์ชิมให้ท่านอาจารย์แล้วขอรับ เนื้อแกะย่างถุงใหญ่ และน้ำผลไม้หนึ่งแก้วถูกมอสวินเจอนำออกมาจากบรรดาอาหารทั้งหลายแล้ววางลงตรงหน้า ถุงเนื้อย่างในส่วนของเขานั้น เขากินหมดระหว่างทางแล้ว ก็มันอร่อยเกินกว่าจะหยุดได้นี่นา เลอเหอเลอามง เพราะไม่เชื่อ มีของอร่อยอันใดที่เขายังไม่เคยกินบ้าง เลอเหอถึงขั้นกล้าพูดเลยว่า ของอร่อย หรือของไม่อร่อยทุกอย่าง ในแดนเซียน หรือแม้แต่โลกมนุษย์ เขาล้วนเคยกินมาหมดแล้ว เขามีชีวิตอยู่มาหลายพันปี ใช่ว่าจะใช้ชีวิตไปวันๆ เสียที่ไหน หากไม่ใช่ เพราะแดนเซียนเกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อย เขาคงจะทะลวงพลังสำเร็จไปอยู่ในโลกเบื้องบน และป่านนี้ก็คงจะได้กินดื่ม อย่างอิ่มหนำสำราญไปแล้ว ท่านอาจารย์ไม่กิน หรือเช่นนั้นข้ากินเอง มอสวินเจอเห็นเลอเหอไม่เคลื่อนไหว รู้ได้ชัดว่าอีกฝ่ายกำลังคับแค้นใจอยู่ เช่นนั้นก็ดี เขายังดื่มน้ำผลไม้เลือดนั้นไม่อิ่มเลย ดังนั้นจึงยกมันดื่มอีกอึกหนึ่ง และกัดเนื้อย่างอามอีกคำ เลอเหอเห็นเช่น นี้ก็รู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก ทุกครั้งศิษย์รักของเขามักจะกินอาหารเล็กน้อย และควบคุมเรื่องปริมาณ ไม่เคยยัดเข้าปากไม้แล้วไม้เล่าเช่นนี้มาก่อน กลิ่นหอมที่โชยเข้าจมูกนั้นยั่วยวนความตะกละของเล่อเหอ เขาจึงหยิบเนื้อย่างขึ้นมาลองชิมไม้หนึ่ง ด้วยความสงสัย อร่อยยิ่งนัก ทั้งเผ็ดทั้งหอม ซ้ำยังรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอีกด้วย หากสามารถเอาเนื้อสัตว์ วิญญาณระดับสูงมาแทนที่วัตถุดิบธรรมดานี้ได้ รสชาติต้องอร่อยกว่านี้ เป็นแน่